ฉันคือ Roti Sweety จาก Italian Brainrot กดไลค์ให้กับฉันหรือยังเอ่ย ใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้กับฉันหน่อยนะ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 กดไลค์ให้กับฉันหน่อย ถ้าใครกดไลค์ให้กับฉันแล้ว ขอให้พรุ่งนี้คุณครูไม่สั่งการบ้าน กดไลค์หรือยังเอ่ย เอ๊ะกดไลค์แล้วพรุ่งนี้ครูไม่สั่งการบ้าน กลับดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจกดไลค์ยังเอ่ยขอดูหน่อยสิ กดไลค์แล้ว กลับละหิวจังเลย ทำไมวันนี้พี่เจฟลีทำไมหิวเร็วขนาดนี้ล่ะเนี่ย งั้นออกไปหาซื้อขนมกินดีกว่า ไปซื้อขนมหวานกันนะครับ เอ๊ะโอ้โหเดี๋ยวทำไมวันนี้เหมือนฝนจะตกเลย โอ้ยหิวก็หิว แถมฝนจะมาตกอีกแล้วเนี่ย รีบไปซื้อขนมหวานกินกันดีกว่า โอเคครับ ขับรถไปกันเลย โอ้โห นี่คือรถพี่เจฟลีหลอดเนี่ย โคตรเท่ไปเลย โอเคครับ ไปกันครับ ไปร้านขนมหวานกัน เอ๊ะโอ้ยโคตรแรงไปเลยนะเนี่ย รถอะไรเอ่ย เดี๋ยวตรงนี้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยเผอิญว่ารถผมหมดน้ำมันครับ เอ๊ะเดี๋ยวมีคนรถหมดน้ำมันด้วยเหรอครับเนี่ย ช่วยหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหรถหมดน้ำมันครับ แต่ว่าทำไมรถมันเก่าขนาดนี้ล่ะเนี่ย ก็ตัวแล้วกันนะครับ ผมกำลังจะรีบขับไปไร่นานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเจอช่างเดี๋ยวจะเรียกให้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้พี่เจฟลีหิวมากๆเลยนะครับ ไปซื้อขนมหวานกินดีกว่า ขับรถเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ ไปทางไหนเอ่ย แล้วก็เลี้ยว โอ้เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน โอเคโอเคโอเค ไปทางนี้ทางนี้ โอ้โหทำไมรถเยอะจังเลยตกนี่ เอ๊ะนี่ไงครับ ถึงแล้วครับ ร้านขนมหวาน โอเค ลงไปกันเลยครับทุกคน เราจะต้องไปต่อคิวก่อนนะครับ โอ้โหทำไมคนเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย เปิดประตูหน่อย สวัสดีครับ มาซื้อขนมหวานครับ ขอโทษด้วยนะครับ คุณลูกค้าเผอิญว่าตอนนี้ขนมหวานร้านของเราหมดทุกอย่างเลย ขายดีมากๆเลยนะครับ อะไรล่ะเนี่ย โอ้ขนมหวานหมดทุกอย่างเลยครับทุกคน จริงๆครับ โอ้ยโคตรเซ็งไปเลยอะอะไรวะเนี่ย ฉันมาตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยทำไมหมดเร็วขนาดนี้ทำวันละชิ้นหรือไง โอ้หมดทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย โอ้ยพี่เจฟลีโก้กำลังหิวเลยเฮ้ยโคตรเซ็งไปเลยนะครับ ขนมหมดทุกอย่างแล้วอ่ะเฮ้ยงั้นลองไปหาดูร้านอื่นดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับ ไปกันต่อครับ ว่าแต่อีกร้านอยู่ตรงไหนละเนี่ย หิวก็หิวแถมขนมมาหมดอีก โอ้ย น่าจะต้องเลี้ยวฝั่งนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนอะไรเอ่ย เดี๋ยวเบรก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใครทำไมอยู่ตรงนี้ นี่มันรถตำรวจนี่นะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวทำไมมีตำรวจมานอนตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ย3 คนเลยนะครับ ไม่มีใครรอดเลย เฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเอ่ย และนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือโดรนติดอาวุธนี่นา เดี๋ยวนะเดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย งั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนสำรวจหน่อยแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้ สามารถบินได้ไหมเอ่ย บินได้ด้วยนะครับ เป็นโดรนติดอาวุธนะครับ ไปทางไหนเอ่ย ขอเข้าไปในอุโมงค์ตรงนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเอ่ย อยู่ตรงนี้ เจอขา ของใครเอ่ย ทำไมใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่คนนี่นะใครเอ่ย โอ้ยตัวใหญ่ๆไปเลย ใคร เดี๋ยวนะ นี่มันคือขนมหวานนี่นะ แต่ว่าทำไมมันมีหน้าตาแบบนี้ด้วย และนี่ก็คือเจ้า Roti Sweety จาก Italian Brainrot นี่นะ มันเป็นปีศาจขนมหวาน
ฉันเจอมนุษย์แล้วฉันต้องการที่จะเพิ่มความหวานฉันขอกินหน่อยละกันพวกมนุษย์ไม่อย่ามานะพวกเราดูนั่นสิขนมหวานทำไมเป็นแบบนั้นนะไม่เคยเจอมาก่อนมันเป็นขนมหวานปีศาจชัดๆเลยพวกเรารีบหนีกันแล้ว ฉันหิว
โอ้มันมาแล้วปีศาจขนมหวาน Roti Sweety
ฮ่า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 ขอกินหน่อย
เย้
พวกเราหนีแล้ว ฉันหิว ขอกินหน่อยไม่นะไอปีศาจขนมหวาน
เย้ โอ้ยิงไม่เข้าเลย
เอ๊ะใครมายิงฉันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มาอยู่ตรงไหนใครมายิงฉัน
เย้โอ้อะไรวะเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะครับมีปีศาจขนมหวานอยู่ข้างในด้วยโอเครีบหนีกันดีกว่าครับทุกคน ทำไมขนมหวานมันกลายเป็นปีศาจได้ล่ะครับเนี่ยโคตรแปลกประหลาดไปเลยครับ
ช่วยด้วยไก่บ้าบออะไรวะเนี่ยมันใส่เสื้อด้วย
อะไรเอ่ย เดี๋ยวมันมีปีศาจไก่อีกแล้วครับเดี๋ยวนะไก่อะไรวะเนี่ยทำไมมันใส่เสื้อด้วย
ฉันหิวขอกิน
มันมาแล้วมา จี
ฉันหิว
โอ้ยมันคือปีศาจไก่จาก Italian Brainrot อีกแล้วโอ้ยมีไก่ใส่เสื้อด้วย
ฉันติด
นี่นะยิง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 เรียบร้อยโอ้ เพิ่งเคยเจอปีศาจไก่จาก Italian Brainrot ครับ มีไก่ใส่เสื้อด้วยโอ้ไม่นะเดี๋ยวเฮ้ยไม่รถพี่เจฟลีเอ้ยไม่โอ้ยไฟไหม้รถพี่เจฟลีโอ้ยสวยแล้วขับได้ไหมเอ่ยขับได้ไหม เอ๊ะเดี๋ยวโอ้ขับได้อยู่ครับทุกคนอู้แต่ว่าไฟไหม้อู้ไม่โอ้ร้อนเฮ้โอ้ไฟไหม้ครับทุกคนตอนนี้ไฟเริ่มดับแล้วนะครับสามารถขับได้ไหมเอ่ย โอเค ยังขับได้อยู่นะครับทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ยรถก็ไฟไหม้โอ้ยางรั่วเลยนะครับโอ้โหยางน่าจะระเบิดเลยไปทางไหนเอ่ย ขอเลี้ยวแล้วกันนะครับไม่กล้าไปทางนั้น เดี๋ยวโอ้เลี้ยวมาก็เจอเลยไป เบรกเจออีกแล้วใครอีกวะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรเอ่ย นี่คือผู้คนมานอนตายอยู่ตรงนี้พร้อมกับ ปีศาจแอปเปิลเขียวโอ้น่าจะต่อสู้กันแน่เลยนะครับไม่มีใครรอดเลย แต่ก็มีโดรนกำลังใช้งานอยู่ตรงนี้เลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะต้องหนีไปทางไหนแล้วเนี่ยโอเค ขอไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ขอดูด้านหน้าหน่อยแล้วกันก่อนที่พี่เจฟลีจะขับเข้ามา ที่นี่คือตรงไหนเอ่ย มีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ มีบ้านผู้คนด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเจอแวบๆโอ้ยมันมาตรงนี้นะหรอเนี่ยมันมาแต่เมื่อไหร่เจออีกแล้วครับทุกคนปีศาจ Roti Sweety โอ้ยอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยพวกเราเตรียมพร้อมมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ดูสิมันเหมือนกับผีขนมหวานเลย
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นเลยนะครับโอ้งั้นพี่เจฟลีขอนี้ไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
มันคือปีศาจขนมหวานที่มันมากินผู้คนในหมู่บ้านของพวกเรา พวกเราจัดการมันได้เลย ฉันกำลังหิวพอดีเลยฉันอยากจะกินพวกมนุษย์ ขอกินหน่อยพวกมนุษย์พวกเรามันมาแล้วช่วยกันยิง มาดีพวกมนุษย์ขอกินหน่อยละกันฉันหิวนี่แน่ เอ้ยไม่ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้นี่ฉันจะต่อยให้หมดแล้วฉันก็จะจับพวกแกกินนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่นะพวกเราดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถยิงมันได้เลยทำไมวะเนี่ยเจ้าผีขนมหวานเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนดูเหมือนว่าเราไม่สามารถต้านทานมันได้แล้ว นี่แน่ฮ่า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 นี่วันนี้ฉันขอกลับมากินพวกแกหน่อยละกันนี่แน่ อยู่ไหนใครมายิงฉันแกใช่ไหมแกใช่ไหมมา
ไปกันครับทุกคนต้องไปทางนี้นะครับโอ้ทางด้านเจอปีศาจ Roti Sweety นะครับเอ๊ะเดี๋ยวทางนี้ทำไมมันเหมือนกับทางตันเลยนะครับทุกคน
เอ้ยมาช่วยด้วย
ไม่ช่
ช่วยด้วยตัวอะไรมาเนี่ยมันเหมือนกับนาฬิกาแต่ทำไมมันมีลิ้นยาวขนาดนี้
วยเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะมีปีศาจอีกแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่ไงบินอีกแล้วฉันกำลังหิว
โอ้เดี๋ยวนี่มันคือเจ้าผีนาฬิกา italian brainrot อีกแล้วนี่นาโอ้เย้ ทำไมเมืองแห่งนี้มีปีศาจเยอะจังเลยเนี่ย
ว่าฉันหิวขอกินหน่อยพมนุษย์จะขอกินแกหน่อย
โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวลูกปืนมาลูกปืนมา
มาดิ ฉันกำลังหิว
เจ๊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 เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเจ๊ นี่นะ เรียบร้อยโอ้ยไม่นะ เดี๋ยวทางตันครับพี่เจฟลีจะต้องไปสู้กับมันแล้วนะครับกับปีศาจ Roti Sweety ทางนี้ไปไม่ได้โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยรถก็ยางระเบิดด้วยนะครับทุกคนโอเคจะต้องเลี้ยวไปคนละฝั่งนะครับ
ไม่นะ ใครมันมาฆ่าครอบครัวของฉันวะเนี่ย น้อยแน่บังอาจมากเลยมาฆ่าครอบครัวของฉันเฮ้ย ฉันจะไปตามล่ากินมันมันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของมัน
เอ๊ะว่าแต่มันจะอยู่แถวนี้ไหมนะเนี่ยโอ้โหตอนพี่เจฟลีบินโดรนมันอยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยวขอจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนว่ามันยังอยู่แถวนี้ไหมเอ่ยฮึบอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยว มีเสียงเครื่องบินครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีเครื่องบินด้วยครับทุกคน เครื่องบินอะไรเอ่ย
ฉันได้กลิ่นของมนุษย์
เดี๋ยวมันไม่อยู่แต่ว่านี่คือใครเอ่ย เดี๋ยวมันคือยีราฟเครื่องบินโอ้ยิงเดี๋ยวมาจากไหนวะเนี่ยยิงโอ้ยนี่แน่เรียบร้อยเดี๋ยวมียีราฟเครื่องบินด้วยเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะมากินซากศพพวกทหารแน่เลยนะครับโอ้ยโอเคมันไม่อยู่แล้วนะครับรีบหนีออกจากเมืองแห่งนี้กันดีกว่านะครับ รีบหนีกันครับทุกคนไปทางไหนก็เจอแต่ปีศาจ
ไม่ตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้ครับเจอแล้วอยู่ตรงนี้เลย
ฮ่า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 จงเป็นอาหารของฉันซะ
เดี๋ยวเจอแล้วครับทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ไหนเอ่ย
เป็นไงล่ะขอกินเลยละกัน
เดี๋ยวจริงโอ้เดี๋ยวจริง
เดี๋ยวฉันเจอแล้วมีรุ่นหนึ่งคนดีนะ
ต้นโอ้มาเจอพี่เจฟลีแล้วโอ้ยไม่อยู่แล้วครับทุกคนโอเค รีบไปกันครับ
เฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ยเจ้ามนุษย์ฉันเจอแกแล้วเฮ้ยสนใจที่จะกินขนมหวานไหมเจ้ามนุษย์เอ้ยไม่นะมันหนีไปได้เฮ้ย
โอ้ยไม่นะ มันเป็นปีศาจที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วก็โหดมากด้วยมันกินผู้คนไปจนหมดเลยนะครับแล้วพี่เจฟลีจะต้องไปทางไหนเอ่ย เอ๊ะหวังว่าแถวนี้ไม่มีครับเร็วๆตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ แต่ว่ารถพี่เจฟลียังมีน้ำมันอยู่แต่ว่าตอนนี้ยางรถพี่เจฟลีมันระเบิดไปแล้วข้างหนึ่งนะครับไปทางนี้แล้วกันเดี๋ยวเบรกก่อนอะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้เพียบเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว
เฮ้ยพวกเราเจอแล้วนี่แหละไอ้ปีศาจตัวนี้แหละที่มันมาบุกถล่มในเมืองของพวกเรา
เอ๊ะเดี๋ยวมันมาตรงนี้แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันพวกแกจะต้องตายพวกเราไม่มาแล้วยิงมันได้
โอ้ได้ยิ งโอ้ยมันอยู่ตรงนี้เลยพวกเรายิงมายิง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 โอ้ยเดี๋ยวยิงไม่เข้าเลยเดี๋ยวยิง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 
เฮ้ยทำไมเรายิงไม่เข้าเลยวะเนี่ยพวกเราขอกำลังเสริมด่วนขอกำลังเสริมด่วนดูเหมือนว่ามันโหดเกินต้านช่วยกันยิงช่วยกันยิงให้มันมาได้ถ้ามันมาถึงตัวพวกเราพวกเราเป็นรอดแน่ นี่แน่ฉันหิวฉันขอกินหน่อยละกันในพวกมนุษย์มาดิ
ยิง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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติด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 
มีคนตรงนี้ดีนะ มาดิฉันหิว
โอ้โหเดี๋ยวตัวของมันโคตรใหญ่ไปเลยยิงเดี๋ยวทำไมยิงไม่เข้านะครับทุกคนยิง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 อะไรวะเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวออกไปไงวะเนี่ย
มาดิ ฉันจะกินแกไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แกใช่ไหมทำครอบครัวของฉัน
ยิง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 โอ้โหเดี๋ยวยิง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 
ฉันหิว ฉันหิวมาดิสิเจ้ามนุษย์ แกจะต้องตายแกจะต้องชดใช้
มันกระโดดมาแล้วโอ้เดี๋ยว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 
นี่แกจะต้องตาย
วิ่งเดี๋ยวรีบหนีกันครับทุกคนโอเคโอเคขับเจ็ตสกี
มาดิฮะแกไม่รอดเนี่ย
เดี๋ยวมันตามพี่เจฟเลยมาแล้วอะไรวะเนี่ย
แกจะต้องตาย มาดิ
โอ้โหเดี๋ยวมันตามพี่เจฟเลยมาไม่หยุดเลยไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคต้องสู้มันนั่นแหละครับทุกคน เรียบร้อยเย้ โอ้ยลูกปืนพี่เจฟลีก็หมดพอดีเลยนะครับอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่คือเจ้าปีศาจ Roti Sweety หรือว่าเป็นผีขนมหวานนั่นเองนะครับโอ้โหหน้าตาของมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับกว่าจะจัดการมันได้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคงั้นพี่เจฟลีจะต้องหนีออกจากในเมืองแห่งนี้ครับสามารถจัดการมันได้แล้วเย้